รู้สึกตึงท้องแปลกๆด้วยวันนี้ตอนแบบไปเดินซื้อของอะไรมาอย่าเพิ่งคลอดเลยนะ ค่ะ อ๋อ แม่ขอไปพรุ่งนี้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ค่ะมาเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าปากมดลูกมันเปิดเนี่ยคือเราจะได้แก้ปัญหาทันว่า ห้ามคลอด
ฝากถึงคุณแม่ทุกคนนะคะ ว่าถ้าใครที่ท้องแก่อยู่ณตอนนี้ อย่าพยายามเดินมากเกินไปนะคะ ให้นั่งรถเข็นค่ะ อย่าซ่านะคะ
ถึงแล้ว พี่เป๊กพาแนทมาทำอะไร หืม
เออ ซื้อของกินข้าวปะ
เย้ จริงๆวันนี้ก็ต้องมาเดินดูชั้นวางของที่บ้านให้เรมา แล้วก็กาต้มน้ำ ไปดูกัน หนูว่าหนูอ้วนขึ้นเหรอ
ฮะ
คือโอ้โหจากจากรูปการแล้วมีมีค้อนให้ด้วย
อุ้ยชิวๆง่ายมาก
มีค้อนให้ด้วยนะดูดิ โหแค่เห็นนี่ก็
ก็อยากนอนแล้ว
เคยเยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะอ่านวิธีการติด การติดตั้งชั้นวางของเลมา
แต่แต่แต่จะบอกว่าแค่แค่เหล็กก็รู้เลยว่าของของดี
ฮะ ของดีใช่ไหม
เหล็ก เนี่ยดูดิ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็น่าจะให้พี่ตีว่าอะไรเหล็กตีเนี่ย
<laughs> ใช่ คือแล้วจะมาอ่านให้ฟังนะคะว่าชั้นวางของเลมา ต้องทำยังไง
โหเหล็กแม่งเยอะมากเลย
เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษเพราะว่าคู่มือนี้ไม่มีภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษล้วน
ไม้ไม้อาจจะไม่ได้แข็งแรง
โอเค วิธีที่หนึ่ง พี่เป๊ก
ไม้อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงแต่แบบว่าเหล็กแต่เหล็กไม่ต้องห่วงเลย
โอเค ไม่ต้องห่วงเลยใช่ปะ
เหล็กแบบโหแน่นอนอ่ะ
แข็งแรงมาก ดาวิดขึ้นไปถล่มได้
อืม
เอาละนะ เดี๋ยวเราจะอ่านวิธีที่หนึ่งขั้นตอนการติดตั้งให้ฟัง Whatever type of product you assemble
งั้นไปขี้ไป
<laughs> พี่เป๊กที่หนูพยายามช่วยพี่อยู่นะ Step or step assembly the same
นะ
แปลว่าอะไรคะคุณโม
แนทแนทมานี่ ไป ไปไหนครับไป
พี่เป๊ก
ไปช่วยทำพี่ไม่ไหวแล้ว
พี่ยังไม่เสร็จเลยพี่บอกว่าจะต่อชั้นให้เลม่า
พี่ขอเปลี่ยนเกมเป็น
นี่นะคะ คุณพ่อเริ่มทำการต่อชั้นให้กับ เรม่า มาดูกันว่า จะทำสำเร็จหรือไม่เพราะว่า ตอนที่ถามพนักงานที่ขายของเขาบอกว่า มันต่อง่ายมาก
ในที่สุดฉันก็เสร็จแล้ว
เยี่ยม
อันนี้เอาไว้แบบ
ขอบคุณคุณพ่อ
อนาคตถ้าเกิดมีอีกอันหนึ่งมาต่อ
อืมนี่แหละเรื่อง
อ้าว อนาคตนั่นแปลว่ามีอีกสองคนที่รัก เอาไหมคะ ไหวหรือเปล่าพี่
อ่ะ
อะไรอ่ะโอ้ยของขวัญจากคุณพ่อเลยมาก เอาไว้ใช้ทุบ
ทำไมมันโยกวะ
ใครดื้อโดนตี
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่าหน่อยว่าเมื่อกี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นวันนี้
ก็คือวันนี้ก็ไปเดินซื้อของปกติใช่ไหม แล้วทีนี้พอกลับมาแล้วก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็เห็นมันแบบเป็นเลือดจุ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 ดซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร เราก็เลยกังวลแบบสิ่งที่หมอพูดเอาไว้ว่าแบบ ถ้าถ้าเกิดว่ามีเลือดออกอะให้รีบติดต่อหมอ การที่เลือดออกมันนั่นหมายความว่าแบบปากมดลูกอาจจะเปิดอะไรอย่างนี้ ถ้ามีเลือดออกให้รีบถามคุณหมอ อืมเราก็เลยแบบกังวลว่า ปากมดลูกมันจะเปิดเปล่า เพราะว่าปกติมันไม่เคยมีเลือดออกเลย ก็โทรไปถามที่โรงพยาบาลแหละเดี๋ยว เขาจะโทรกลับมาอีกทีหนึ่ง เขาก็ขอปรึกษาคุณหมอก่อน เพราะตอนนี้ก็มีคุณหมอสูตินารีอยู่ที่ที่โรงพยาบาลพอดี ก็เดี๋ยวรอดูว่า ยังไง ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง วันนี้วันที่สิบหกด้วยอ่ะ สิบหกสิงหา เที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวอธิษฐานก่อนว่าเลม่าอย่าเพิ่งคลอดเลยนะ รู้สึกตึงท้องแปลกๆด้วยวันนี้ตอนแบบไปเดินซื้อของอ่ะ มันแบบ มันหน่วงๆเหมือนคนเป็นเมนไง เพราะปกติอ่ะมันจะไม่มีการอาการหน่วงไง
ค่ะ
ค่ะ อ๋อ มันมันจะหน่วงมากไหมคะ ถ้าแต่หนูไม่ปวดมากนะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมคะ เพื่อความเซฟ อ๋อโอเคค่ะ งั้นให้ไปคืนนี้หรือว่าไปพรุ่งนี้ดีคะ โอ้ตอนนี้มีคุณหมอเหรอคะ อืม โอเคค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เป๊เอาไงดีอ่ะ หมอบอกว่าให้ไปตรวจเลยอ่ะ มีหมอ standby การทำคลอดอยู่แล้วอ่ะ
ก็ไปตอนนี้ก็ดี
หนูบอกไปพรุ่งนี้ได้ไหมหนูแบบหนูขอเขาไปพรุ่งนี้เขาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าหมอเป็นกังวล อืมเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกมาก่อน แม่ขอไปพรุ่งนี้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ค่ะ มาเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าปากมดลูกมันเปิดเนี่ย คือเราจะได้แก้ปัญหาทันว่า
คือวันวันที่ไปแฟร์นั่นคือวันที่เดินเยอะที่สุดตั้งแต่ตั้งท้องมา เพราะวันนั้นอยู่อยู่ในงานแฟร์ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงเนาะพี่เป๊กเนาะ แนทอยู่ยันสองทุ่มมาโม งานแฟร์ปิดอะ คือตอนแรกอะเราคิดว่าไม่ไปก็ได้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป แต่ว่าคิดในคิดในใจว่าพรุ่งนี้จะไปอยู่แล้วเพราะว่าเออไม่สบายใจอยู่มัน มันมีเลือดออกมาก็นึกถึงสิ่งที่คุณหมอพูดไว้สามอย่างก่อนสามอย่างที่คุณหมอวิบูลย์น่ะ ติงก่อนออกจากห้องว่าว่า ถ้าเกิดสามสิ่งนี้ให้รีบไปโรงพยาบาล คือหนึ่งมีเลือดออก มีเลือดออกนี่คือยังไม่ยังไม่ถึงเวลาที่เลือดจะออกตอนนี้ แล้วก็สองน้ำเดิน อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องรีบมาสามคือปวดเกร็งช่วงตรงท้อง ตรงหน้าท้องตรงสะดืออะถ้ามีสี่สามจุดสี่จุดอันปวดเกร็งก็ต้องมา คือถ้าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ หรือเป็นทั้งสามอย่าง หรือเป็นข้อใดข้อหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าให้รีบไปพบหมอ เพราะว่ามันเป็นอาการของคนแบบเตรียมที่จะใกล้คลอดอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่าอย่างของแนทมันยังไม่ควรมีสามเหตุการณ์นี้เลย ต้องรีบไปเพื่อเพื่อไปฉีดยา ฉีดยาไม่ให้เกิดภาวะมดลูกบีบตัว คืออาการแบบนี้คือมดลูกมันเริ่มบีบ บีบแล้วก็ปากมดลูกเริ่มเปิด
อืม ใช่
เป็นเพราะว่าแนทแข็งแรงมากด้วยแหละ คือแนทเดิน เดินขึ้นชั้นสี่บ่อย <laughs> พอเดินขึ้นชั้นสี่มันมันเหมือนคนที่แบบ คนท้องที่ท้องแบบที่ออกกำลังเยอะๆอ่ะเขาจะคลอดง่ายไง ปากมดลูกหรืออะไรเงี้ยมันจะเปิดง่าย แต่หมอบอกว่าอย่าเพิ่งคลอดตอนนี้เพราะว่าแปดเดือนยังไม่ถึงกำหนด ใช่ใช่หมอเขาก็เลยกังวลว่างั้นไปไปเลยดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยแบบหมอยังไม่ไปไม่ได้หรอมันดึกแล้วอ่ะ
อืม
มีหมอแล้วคะดึกป่านนี้นะบอกหมอที่โรงพยาบาลว่ามันดึกมากแล้วมันมีหมอหรอเขาบอกว่ามี หมอสูติพร้อม standby ยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับคนคลอดคลอดลูกเพราะบางคนเขาคลอดธรรมชาติตีหนึ่งตีสองเขาก็ยังคลอดไงเพราะฉะนั้นการคลอดก็คือมีหมออยู่ยี่สิบสี่นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวผมเอาลง
ฝากที่รักแล้วกันนะเอาลงมาด้วยนะบี
โอเค
Thank you นะยูขอบคุณนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะห้ามคลอด
ถึงแล้วขอให้น้องยังไม่คลอดตอนนี้
ทุกครั้งเลยมาเจอยูแม่งต้องมีอะไรเนี่ยเป็นอะไรวะ
คราวก่อนตอนยูมาหาไอก็พบว่าท้อง
เออเป็นอะไรวะเนี่ย
จำได้ค่ะตอนยูมาก็ครั้งแรกที่รู้เลยว่าท้องกรีดกันลั่นมากแล้วครั้งนี้มาอีกมีภาวะเหมือนจะใกล้คลอดยูมาตลอดเลยอยู่ในช่วงช่วง moment ที่สำคัญ
แล้วความจริงคือกลับบ้านไปแล้วก็ได้แบบไปนอน
ที่บ้านก็ได้
บ้านที่ฟาร์มมานอนไม่มาอยากมานอนเฉย
ตื่นเต้นอ่ะ
คุณพ่อไม่ได้นอนค่ะ
ตาแดง
<laughs> เสียชุดนอนแล้วนะคะ
หลวมหลวม
สักพักหนึ่งอ๋อ คุณแนทครับไปติดหลวง
ไม่ได้นะ ขาสั่นเลยกลัว กลัว
เลือดออกเยอะไหมคะ
เขินจัง ออกเป็นสเปรย์สเปรย์อะค่ะ ไม่เยอะ
เป็นเลือดสดหรือว่าเลือดปน
เลือดสดค่ะ
ตอนกี่โมงคะ
น่าจะเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วค่ะ
มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เคยผ่าตัดอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เคยที่เป็นซีสต์อะ
ไม่ได้ผ่าไง
Oh yeah.
ไม่ได้ผ่า
อ๋อ
มันหายไปเอง
อ๋อนานหมายถึงว่านานไหมคะที่ไปเดินแบบ
โมเราเดินนานไหมนะ
ไม่นะ
เกร็งกล้ามเนื้อตรงมดลูกเนาะมันจะทำให้มีปวดหน่วงท้องได้แล้วก็จะมีแบบเลือดออกมาได้อะ
อืม อ๋อ
แต่มันมันไม่ควรเกิดขึ้นในอายุครรภ์
เท่านี้
เท่านี้ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือควรจะเกิดขึ้นในอายุครรภ์ตั้งแต่สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสัปดาห์ขึ้นไปฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด
อ๋อ
การคลอดก่อนกำหนดอะเราต้องพักเยอะๆใช่ค่ะเราต้องนอนเอนหรือว่าเอ่อจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องนั่งรถเข็น
พักเยอะๆอ๋อห้ามเดินเยอะ
ใช่พอช่วงเนี้ยช่วงอายุครรภ์สามสิบสัปดาห์ activity
เหมือนเขาเตะเลยอ่ะพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่น้องเตะน่าจะสะอึกนะคะไม่น่าจะ
สะอึกเหรอคะ
ใช่ใช่ คือถ้าเรามี activity เยอะค่ะมันจะทำให้
เฮ้ย มองดูอ๋อ
กล้ามเนื้อมันมันปวดหน่วงหน่วงใช่ใช่ตัวเนี้ยก็จะดูว่ามีมดลูกหดรัดตัวหรือเปล่านะคะ
มันหดอ๋อมันปวดหน่วง อืม เห็นท้องไงปะ
มีเป็น โลหิตจางด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มาให้เลือดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
consult อาจารย์รัตพรอยู่ไหมคะ
consult เลือดเลือดอาจารย์รัฐพรค่ะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ได้ค่ะ อ๋อเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขาห้ามเดินเยอะเราก็ต้องนั่งรถเข็นตลอดด้วย
จริงๆก็เดินเยอะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคนปกติเดินขึ้นเดินลงเดินอยู่ในบ้าน
เดินเยอะมัน
you active มากเหมือนคน
I active ใช่ I ไม่เหมือนคนท้องเลย พี่เป๊กมาดูดิลูกสะอึก พยาบาลบอกลูกกำลังสะอึกเนี่ย ท้องเขย่าเลย เห็นปะ
ทำไมทำไมถึงเลือกล่ะ
ไม่รู้เขาสะอึก เนี่ยเห็นปะ ก็ฝากถึงคุณแม่ทุกคนนะคะ ว่าถ้าใครที่ท้องแก่อยู่ณตอนนี้ อย่าพยายามเดินมากเกินไปนะคะ ให้นั่งรถเข็นค่ะ อย่าซ่านะคะ คุณหมอเตือนไว้ค่ะ แต่มันจะมีแบบเจ็บแป๊บๆเป็นปกติใช่ไหมคะ
อืมใช่เจ็บแบบแบบอ่าเป็นได้เป็นได้
ที่แบบเหมือนเสียวๆเจ็บ หัวเสียว
คนไม่มีเลยนะ
สรุปก็คือ
นี่ทำไมตอนกินแบบนี้คนไม่มีเลย
เดินมากไปจ้า จุดจบของคุณแม่สายเดินช้อปปิ้ง ก็คิดว่าเอออยากไปเดินช้อปปิ้งให้ลูก ลูกจะได้มีของใช้ให้ครบก่อนคลอด
พี่เป๊ก
ใช่ค่ะ
นั่นไง สองเจ็ด
ค่าแผนกฉุกเฉิน
แพงจุด
พี่เป๊กหนูจะคืนให้เพราะนี่ความผิดหนู
ไม่ใช่
ก็เราเดินเยอะ เดินแบบ
<laughs>